สวัสดีครับจากร้านของเล่นThaielectricToy.com นะครับพบกันอีกครั้งเป็นประจำกับการรีวิวของเล่นนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนอัดลมพลาสติกอีกประเภทหนึ่งนะครับมันคือตัวปืน AK47U นั่นเองนะตัวนี้ผมขอชี้แจงไว้ตรงนี้เลยนะ ก่อนที่จะมีดราม่าถ้าคุณสังเกตเห็นเนี่ยจะเห็นว่า ตัวเนี้ยบรรจุภัณฑ์ของมันเนี่ยไม่ใช่กล่องแต่มันเป็นซองนะซองเนี่ยพอเข้าใจได้แต่ดูมันเก่า นะอันนี้ผมยอมรับเลยนะครับผมกันดราม่าผม เพิ่งไปค้นเจอในโกดังบ้านผมมาเองเนาะมันเป็นของ dead stock คือผมสต็อกจนลืมอ่ะลืมจริงๆว่าเคยมีไอ้ตัวเนี้ยอยู่ในบ้านของผมแต่มันก็ไม่ได้มากนะครับเมื่อก่อนเคยมีขาย ผมจำได้ว่าผมเคยขายตัวเนี้ยเมื่อโอ้โห เกินผมว่าเกิน 7-8 ปีเคยมีซึ่งมันนอนอยู่ที่เดิมอยู่อย่างนั้นอ่ะมาตลอดเวลาเลยคือไม่ใช่ว่าผมลืมขายนะผมขายแต่บางครั้งอ่ะบางทีย้ายไปย้ายมามันก็จะมีหลงเหลืออยู่บ้างเนาะก็ไปเจอมาก็เลยเอากลับมาทำคลิปใหม่เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนตัวนี้เหมือนผมไม่ได้ทำคลิปอะไรไว้นะครับชี้แจงไว้ตรงนี้เลยนะอย่าดราม่านะโอเคนะซองเก่าแต่มาดูกันว่าข้างในมันเก่าเปล่า นะนี่ผมแกะให้ดูสดเลย คลิปผมไม่ค่อยตัดไม่ตัดต่อผมเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ นะจริงๆผมก็ไม่เก่งอะไรเลยสักอย่างนั่นแหละ ออกมา ดูครับถึงแม้ซองมันจะเก่า แต่เห็นไหมข้างในมันใหม่กริ๊ก เนาะกันดราม่ากันดราม่าเห็นไหม ไม่มีรอยเลยยังใหม่อยู่นะครับถ้าจะมีก็มีบ้างนิดหน่อยเนาะขอเข้าใจนะครับมันอยู่ตรงนั้นมานานโอ้โห สักพักอะ ผมว่า เผลอๆจะ10 ปีด้วยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป นี่อันนี้คือสายสะพายนะ ที่แถมมาเห็นไหมยังใหม่อยู่เลย โชคดีนะคนที่ซื้อได้นะผมว่าไม่มีขายแล้วนะเนี่ยผมไปเจอมามันมีขายอยู่ โคตรฟุกอ๋อลืมอันนี้คือแมกกาซีนนะเวลาใส่ลูกกระสุนก็ ใส่ที่ไหนเนี่ยนี่ใส่บริเวณข้างล่างนี้นะครับ ใส่แบบนี้ วิธีใส่นะหลายคนจะใส่ ลูกกระสุนไม่เป็นก็คือคุณเทลงไปได้เลยเทเนี่ยผมว่าน่าจะโอ้โหเป็นร้อยๆนัดอะเทไปนะครับพอเทจนเต็มใช่ไหมให้คุณ ดึงไอ้เนี่ยมันลงมาดึงสลักมันลงมา แล้วกลัดมันตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมีร่องให้กลัดอยู่ทีนี้ พอกลัดก็กัดไอ้สลักนี้แล้วใช่ไหมครับ บริเวณเนี้ยมันจะปรากฏรูเห็นไหม รูสลับลูกกระสุนอะมันไหลลงมาคุณก็แค่เทนะเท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 ความหน้ามันลงนะความหน้าลงปั๊บทีเนี้ยไอ้ลูกกระสุนที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็จะถูก ไล่ลงมาตรงนี้ จนเต็มพอเต็มปั๊บคุณก็ปลด ต้องปลดนะไม่ใช่ว่าเต็มปั๊บคุณไปใส่ปืนมันก็ไม่ทำงานนะครับปลดให้มันดันลูกกระสุนขึ้นไปอย่างนี้นะโอเค อ๋อใส่ยังไงเนี่ยสักครู่นะครับ โอเคแน่นหน่อยแน่นหน่อย อันนี้สายสะพายนะเอาผมวางไว้ตรงอื่น นี่รูปร่างหน้าตานี้เดี๋ยวขออนุญาต เอาออกหน่อย มันใหญ่ ซูมเอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงเลยเนี่ย อ๋อเต็มที่แล้วเหรอโอเคไม่เป็นไร นี่อ่ะเดี๋ยวมันจะหลุดขอบนิดๆนะครับ นี่รูปร่างหน้าตาเป็นนี้นะครับไม่มีพานท้ายเนาะ เขาเรียก AK47U น่าจะใช่น่าจะใช่เท่าที่ผมจำได้ หรือบางคนเขาเรียกว่า AK หน้าหมู นี่ดูอย่างนี้ตัวนี้ไม่มีเลเซอร์นะไม่มีเลเซอร์ไม่มีไฟฉายไม่มีอะไรเลยเป็นปืนอัดลมล้วนๆเลยเอาจริงผมว่า มันก็เหมือนย้อนเวลามาเหมือนกันนะตัวนี้ผมจำได้ผมขายตั้งแต่สมัยเปิดเว็บใหม่ๆเลยอ่ะดูดิ นี่ดูถุงที่มากับมันเดี๋ยวโอ้โหผมไปเจอในน้ำตาแทบไหลคิดถึงอดีต <laughs> ยังเก่าถุงยังเก่าแต่ปืนยังใหม่อยู่นะครับ นี่นะ นี่นะให้ดูรอบๆให้ดูรอบๆสวยงาม เหมือนหลุดมาจากวันวาน โอ้โหนี่ ที่รื้อบ้านเนี่ย คือตั้งใจว่า จะพอแล้วเตรียมเคลียร์แล้วไม่เอาแล้วขายของเล่นเนี่ย มาเจอเฉยเลย นะวิธีการขึ้นลำนะก็เนี่ยเป็นคันล้างข้างๆอย่างนี้นะครับ โอ้โหยังแข็งสักครู่นะครับ โอ้โหไม่เหมาะกับคุณภาพตีนะแข็งมาก แป๊บนึงนะครับสักครู่นะมีอะไรติดไหมเนี่ย โอ้โหนี่คลิปสดๆเลยนะผมไม่ได้ตัดต่อเลย นี่โอเคมันแข็งหน่อย โอเคแข็งหน่อยนะครับมาเรามาวัดขนาดกันดูดีกว่า ขนาดความยาวของปืนตัวนี้จะอยู่ที่19นิ้วนะครับผมจากหัวไปท้ายเนาะย้ำอีกครั้งนะตัวนี้ไม่มีพานท้ายเนาะพานท้ายมันจะไม่มีสลักอะไรใส่ไว้เลย มันมาอย่างนี้นะครับ เท่ๆปืนเขาเรียกว่าปืนทรงโจร หรืออะไรเนี่ยเหลือชั่งน้ำหนัก น้ำหนักของปืนตัวนี้อยู่ที่สักครู่นะครับ424 กรัม ชึบโอเคมาใส่ลูกยิงสักหน่อยดีกว่า ครับ จะใส่อย่างที่ผมบอกตอนแรกก็ได้หรือจะใส่ทางนี้ก็ได้แต่ใส่เงี้ยมันจะลำบากนิดนึง อ่ะ โอเค ครับมาลองยิงใส่กระป๋องน้ำอัดลมเช่นเคยครับ ขึ้นลำก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นลำนอกกล้องนะพอดีมัน ต้องประทับบ่ามันเหนียว ประมาณนี้เนาะ ไม่แรงแล้วก็ไม่เบา นี่ หาแผลไม่เจอ โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้โอเคนะก็ผมอยากฝากบอกนิดนึงผมว่านะถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบว่ามันจะแรงหรือมันจะ โอ้โห เขาเรียกไงประสิทธิภาพ อะไรขนาดนั้นนะครับ ผมว่านะเหมาะสมเลยนะเหมาะสมสำหรับคนซื้อไปสะสมอ่ะคิดดูดิ ผมว่า10 ปีอัพ ก็บอกนะที่มันนอน dead stock อยู่ในบ้านผมเนี่ย <laughs> มีไม่เยอะด้วยนะครับโอเคนะก็เหมือนเดิมซื้อเนี่ยเอาไปไล่นกไล่ หมาไล่แมวได้เนาะแต่ผมว่าตัวเนี้ยผมว่าคุณซื้อไปสะสมเถอะเนาะผมว่า ไม่มีใครนำเข้ามาแล้ว นะไม่เคยเห็นเลยดีกว่าโอเคนะสำหรับใครที่จะสั่งซื้อสินค้านะผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะตรงนี้อย่าดราม่ากับผมนะมันเป็นงานเก่านะครับบางทีตัวที่ผมส่งไปอาจจะมีคราบมีอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมขายคนสะสมดีกว่าเนาะ ครับผมถ้าคุณจะซื้อไปจริงๆจังคุณไปซื้ออย่างอื่นเถอะแต่เนี้ยมันเท่จัดเลยผมว่าเหมือนมันจะเท่าของจริงเลยนะเนี่ย ดูดิ ใหญ่นะใหญ่นะถือว่าใหญ่นะครับ ดูผมถือดิยังรอโอเคนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ